อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกับทาง Pre Construction นะครับ เราก็จะมาดูที่โปรแกรม Revit นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องงานบันไดนะครับอ่าว่ามีวิธีการสร้างยังไง แล้วก็ใส่เหล็กเสริมยังไงนะครับนะจะพาทำแบบง่ายๆนะครับ โดยจะใช้ Family ที่มันมีมาให้ของทาง Revit เองนะครับอ่าทีนี้นะครับ บันไดนี่เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่ายุ่งยากซับซ้อนไหมนะครับ ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าหลายท่านเคยใช้ SketchUp หรือโปรแกรมอื่นในการขึ้นนะครับ แต่สำหรับ Revit แล้วนะครับ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายนะครับ แล้วก็การใช้ reference ของมันก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับอ่ะทีนี้จะมาสร้างบันไดกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างในส่วนของ mass model ขึ้นมาก่อนนะครับเป็นวัตถุขึ้นมาก่อนเพื่อจะไปใส่ในส่วนของตัวเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีคำสั่งในการสร้างบันไดนะครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อของ Architect นะครับ ก็จะเป็น stair นะครับ กด stair ขึ้นมานะครับอ่าผมก็จะใช้เป็น cast in place นะครับ ก็คือสร้างอยู่กับที่รอกับที่ขึ้นมานะครับ เป็น monolith นะครับอ่าผมจะสร้างขึ้นมานะครับอ่าเราจะมาปรับตัวนี้ก่อนนะครับ คือผมเปิดมาเนี่ยนะครับ โดยใช้ template ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีการ set level ให้คือ level หนึ่ง level สองนะครับผมจะ set base level อยู่ที่ level หนึ่ง top level อยู่ level สองนะครับผมจะสร้างออกมานะครับ เราก็มาดูตัวนี้นะครับ run นะครับ left center right นะครับเอา center เดี๋ยวทำให้ดูนะครับสร้างขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็จะได้ตัว stair ขึ้นมานะครับแต่ก่อนที่จะสร้างไอ้พวกนี้นะครับ เรามาดูที่ edit type กันก่อนนะครับ อันนี้คือคลิกไปให้ดูเฉยๆเราสามารถมากำหนดนะครับ maximum ของ minimum นะครับ height กับ depth ก็คือลูกตั้งลูกนอนนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ความกว้างนะครับ การ calculate อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ run type นะครับอ่ายี่สิบห้ามิลลิเมตรอะไรพวกนี้ ลองเล่นดูนะครับอ่าทีนี้เมื่อสร้างเสร็จนะครับ ที่จริงมันต้องปรับค่าก่อนแล้วค่อยสร้างนะครับ หรือจะสร้างเสร็จแล้วค่อยมาปรับค่าก็ได้ แต่มันจะปรับได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับอ่าแต่ถ้าเรามาปรับสมมุติผมมาปรับเป็นอ่ายี่สิบนะครับแบบนี้ปึ๊บ apply นะครับ ตัวนี้จะปรับด้วยไหมปรับนะครับอ่าทีนี้นะครับเมื่อสร้างบันไดเสร็จปั๊บผมจะใช้คำสั่ง <coughs> view นะครับ ก็คือจะตัด section เพื่อที่จะใส่เหล็กเข้าไปนะครับกดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาที่คำสั่ง view อ๋ออย่าพึ่งนะครับ กด finish เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับเป็นไฟล์ก่อนนะครับถ้าผมมาเปิดเลเวลสองนะครับ มันถึงจะเห็นเป็นตัวบันไดนะครับเดี๋ยวผมเปิด ทรี ดี Model นะครับเดี๋ยวปรับให้เป็น Architect เดี๋ยวปรับไปนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ตัวบันไดขึ้นมานะครับ ปรับเป็นเฉดนะครับ นี่คือตัวบันไดที่สร้างไปนะครับ มันจะ snap นะครับจากเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสองนะครับแบบนี้นะครับและที่เหลือ นะครับอย่างถ้ามันไม่ถึงเราก็จะใส่ landing เข้าไป นะครับ ทีนี้มันยังจะไม่โชว์ในส่วนของ ตัว handrail นะครับก็ต้องมาเปิด ตัวนี้นะครับตัว rail เราก็จะเห็น แบบนี้ขึ้นมา ทีนี้นะครับผมจะทำการตัด นะผมจะใช้คำสั่ง section ตัด เพื่อที่จะใส่เหล็กเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับดับเบิลคลิกนะครับมันก็จะเปิดภาพตัดตรงนี้ให้ นะครับก็มาปรับ เป็นไฟล์นะครับปรับสเกลให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้เราจะมาใส่เหล็กกันนะครับมาดูวิธีการใส่เหล็กบนบันไดดีกว่า ง่ายมากนะครับ คลิกไปที่บันไดนะครับ กดคำสั่ง rebar นะครับมันจะทำให้ มันจะทำการโหลดตัว shape ขึ้นมานะครับเราสามารถใส่ shape ตามนี้ได้นะครับ ตามขอบเขตของ covering นะครับ เราสามารถเลือก นะครับตามที่มันมีอยู่นะครับ rebar shape ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ไปสิบหกเดี๋ยวใช้ library ตามนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการใส่นะครับแค่กดคลิกเข้าไปปุ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็มาไล่ในส่วนของ layout ของมัน นะว่าเราต้องการใช้แบบไหนเป็น maximum spacing หรือเป็น fixed number นะครับอย่าง maximum spacing อ่ะโอเคก็เป็น เฉลี่ยออกไปหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการจับวางเข้าไปใส่นะครับ เวลาเรามาดูที่ ทรี ดี นะครับ แล้วผมเปิด wireframe นะครับเราก็จะเห็นเหล็กเส้นวิ่งขึ้นไปแบบนี้ นะครับ มาดู section ต่อ ทีนี้มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่า ก็คือ เราจะสเก็ตสร้างมันขึ้นมานะครับ เนี่ย sketch rebar นะครับเราสามารถ sketch rebar ได้นะครับ เดี๋ยวใหม่สเก็ตจากตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับกด อี เอส ซี หนึ่งครั้งกดติ๊กถูกนะครับอ่า rebar ตัวนี้ก็จะสเก็ตขึ้นมานะครับ อ่าเราก็มาเปลี่ยนให้เป็น maximum นะครับสมมุติหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทีนี้ตัวลูกตั้งลูกนอนนะครับทำยังไง ก็จะใช้คำสั่ง sketch เหมือนเดิมนะครับมา sketch from rebar นะครับ กดเลือกปุ๊บนะครับผมก็จะมา sketch <coughs> ตัวนี้นะครับอ่ะดึงมา ดึงมานะครับ มันจะ snap ให้เองนะครับตรงนี้อ่าเรียบร้อยกดติ๊กถูกนะครับ เราก็จะได้เหล็กขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็จะ copy ขึ้นไป แบบ multiple นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนขนาดเหล็กนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับไปเอาไปทำ shop ต่อนะครับ แล้วก็มันสามารถถอดปริมาณได้ด้วยนะครับเอาแค่นี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกนะครับ มาที่ select instance นะครับ Entire project นะเลือกเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวกด shift ครั้งหนึ่งไม่เอาตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น maximum spacing นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ ทรี ดี เราก็จะเห็นตัวเหล็กขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายจริงๆนะครับอ่าที่เหลือก็อยู่ที่แนวทางการออกแบบดีไซน์นะครับ ว่าเราออกแบบดีไซน์ไปยังไง อันนี้วิธีการใส่เหล็กนะครับ ทีนี้ในการถอดปริมาณนะครับมาดูที่ schedule นะครับ new schedule ขึ้นมาใหม่นะครับ เราต้องการ rebar ใช่ไหมครับ ก็มา structure rebar กดโอเคนะครับ เนี่ย เราก็มาเลือก A B C D นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ assembly bar diameter bar length นะครับนะครับเขาเอาเข้าไปนะครับเลือกอะไรอีกอ่ะแบบนี้โอเค เอาแค่นี้ก่อน กดโอเคไปนะครับ นี่มันก็จะเซตมาให้เราแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ง่ายมาก ต่อไปก็ถ้าจะเอาไปทำ shop ต่อนะครับ เราก็ต้องมี title block มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามันจะไปวาง นี่แหละครับ คือวิธีการทำบันไดแล้วเอาเหล็กเข้าไปนะครับถ้าจะเอาให้ถูกต้องก็ต้องคำนวณดีไซน์มาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด detail นะครับ โอเคนะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ สั้นๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการแก้ไขขึ้นมานะครับสมมติมีการแก้ไขความสูงนะครับผมปรับความสูงใหม่เป็น สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวเหล็กมันก็จะแก้ตามกันไปด้วย แต่มันจะยึดตาม <coughs> ในส่วนของระดับความสูงเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมไม่ได้ fix ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไม่ได้ fix ในค่าของอ่า ตัว เหล็กเข้ากับตัวบันไดนะครับ ไม่ได้ล็อกตัวไอ ตัวเส้นมันไว้นะครับ ล็อกตัวเส้นก็คือ มันจะมีให้ล็อกตัว constant นะครับ ก็คือล็อกเข้ากับ ในส่วนของ reference line พวกนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ select entire project ปุ๊บ นะ อ๋อมันไม่ไม่มีตัวล็อกนะครับ ขออภัยด้วยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปทำให้ดูในตัว beam อีกตอนหนึ่งนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับการใส่เหล็ก นะครับอ่ะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจคอร์ส Revit นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็สอนทำเป็นเวิร์กช็อปเป็นบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายลองไปฝึกเล่นดูนะครับอ่า ลองทำดูนะครับทำได้แน่นอนไม่ยากหรอกนะครับเห็นไหมครับ Rebar Schedule เวลาลบทิ้งทำใหม่ มันก็จะมีการอัปเดตตัวมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นอ่าอย่างตัวนี้ผมเพิ่มเข้าไปใหม่เป็นอ่า maximum spacing ปุ๊บปรับไป กลับมาดูที่ Rebar Schedule นะครับ มันก็จะเพิ่มเข้าไป quality สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ นับเป็น หนึ่ง ชุดนะครับ bar length เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรพวกนี้เราก็สามารถเปลี่ยนไว้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะง่ายละนะครับ A B C D นะครับ ขาเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ใคร สนใจอะไรยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจนะครับสำหรับตัว Revit พื้นฐานเบื้องต้น อันนี้สอนแน่นอนนะครับ แล้วก็สอนละเอียดเยอะกว่านี้เพราะว่าเป็นการทำเวิร์กช็อปในตัวบ้าน สอง ชั้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ